ขนมเปี๊ยะและส้มเป็นของมงคลที่ใช้ไหว้เทพเจ้าและนำมามอบให้กันในวันตรุษศาสตร์ของชาวจีนนะคะ วันนี้ครูเล็กจะมาชวนทำขนมเปี๊ยะลูกส้มค่ะ มีทั้งส้มและเปี๊ยะอยู่ในชิ้นเดียวกันเลย ทำง่ายด้วยค่ะ อยากรู้แล้วไปดูกันค่ะ
เริ่มจากการนำถั่วเขียวซีกนะคะ ไปล้างน้ำให้เป็นน้ำใสๆเลย แล้วก็แช่ไว้ค่ะ สัก 3 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ไปนึ่ง นึ่งเสร็จแล้วเราก็เอาส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มารวมกัน แล้วก็ไปปั่นให้ละเอียดค่ะ แล้วก็เอามากวนค่ะ กวนไฟอ่อนๆนะคะ กวนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเขาจะแห้ง แล้วก็ร่อนออกจากกระทะค่ะ เป็นอันใช้ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำแป้งในกันนะคะ อันนี้คือส่วนผสมของแป้งในค่ะ แต่วันนี้จะไม่ใช้ไข่นะคะ เผื่อบางคนทานมังสวิรัตินะคะ เริ่มจากการนำน้ำค่ะ แล้วก็น้ำตาล ใส่ลงไปแล้วก็คนให้ละลายค่ะ เติมน้ำมันลงไปค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะเติมแป้งและเกลือ เติมเกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อตัดหวานนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ แต่บางคนนะคะ เขาก็อาจจะใช้มือนวดก็ได้ค่ะ เช่นอย่างตอนนี้เริ่มติดละ เราก็อาจจะใช้มือนวด แต่วันนี้คุณเล็กไม่ใช้ค่ะ คุณเล็กก็จะใช้พายเนี่ยค่ะ นวดไปเรื่อยๆอะค่ะ นวดไปจนกว่าเขาจะไม่ติดภาชนะนะคะ อย่างแบบนี้ตอนนี้ค่ะ ได้ละ เราก็จะเอามาพักเอาไว้ค่ะ โดยการใช้พลาสติกแรปนะคะ แรปเอาไว้ก่อน เพื่อที่เขาจะได้ไม่ถูกลมค่ะ ในส่วนของแป้งในนะคะ ก็ทำเช่นเดียวกันเลยค่ะ แต่แป้งในจะมีแค่แป้งกับน้ำมันนะคะ นำมาผสมกัน แล้วก็ใช้พายคนๆนะคะ แล้วก็พักเอาไว้ 30 นาทีเหมือนกันเลยค่ะ
จากนั้นเราก็จะมาดูที่ไส้นะคะ เริ่มจากไข่แดงเลยค่ะ เปี๊ยะลูกส้มเนี่ยใช้ไข่แดงครึ่งฟองนะคะ พอได้แล้วเราก็ใช้เหล้าพรมๆไปค่ะ แล้วเราก็ไปเวฟประมาณ 1 นาทีค่ะ
แล้วเราก็เอาไปอบควันเทียนค่ะ วิธีอบควันเทียนนะคะ หลายคนก็ยังไม่เข้าใจค่ะ วันนี้คุณเล็กก็จะสอนเลยนะคะ เพราะว่าเทียนอบเนี่ยคุณเล็กเป็นคนทำเองค่ะ ทำเองขายเองนะคะ เล่มละ 130 เผื่อมีคนสนใจ พอเราจุดแล้วนะคะเนี่ยเราก็จะเป่าก่อนค่ะ เป่าให้ไส้เขาเป็นสีแดง แล้วก็คอเทียนก็จะละลายค่ะ พอไส้เป็นสีแดงแล้ว พอเทียนละลายแล้วเราก็เป่าดับ แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ ไส้เนี่ยเราอบสักประมาณ 30 นาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ
จากนั้นเราก็จะมาดูแป้งที่เราหมักเอาไว้นะคะ นำแป้งนอกและแป้งใน มาแบ่งเป็นก้อนๆนะคะ แป้งนอก 20 กรัม แป้งใน 10 กรัมค่ะ แล้วก็ เอาแป้งนอกหุ้มแป้งในไว้ จากนั้นก็หมักไว้อีกครึ่งชั่วโมงค่ะ ก่อนที่เราจะนำมาขึ้นรูปเป็นเปี๊ยะนะคะ หมักไว้ก่อนค่ะ ให้น้ำมันเขาคลายตัวค่ะ คราวนี้ก็ได้เวลามา ขึ้นรูปเปี๊ยะลูกส้มกันแล้วค่ะ นำแป้งนะคะมารีดให้เป็นแถบยาวๆค่ะ พับ3 แล้วก็จับขวางค่ะ รีดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็พับ3อีกรอบหนึ่งค่ะ คราวนี้เราก็จะ รีดให้เป็นวงกลมๆนะคะ ถ้ากลมไม่ได้ก็แผ่ออกให้พอห่อไส้ได้อะค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำแป้งมาห่อไส้ค่ะ ค่อยๆตะล่อมนะคะ ให้ก้นเขาอะค่ะ มาชนกัน แล้วก็คลึงค่ะ เพื่อที่จะให้เนื้อเขาประสานเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ดูอีกรอบนะคะ นำแป้งมาแผ่แล้วก็รีดเป็นแถบยาวๆค่ะ พับ3ทบ แล้วก็จับขวาง รีดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็พับ3ทบ คราวนี้ก็รีดให้แผ่ออกไปเป็นแผ่นกว้างๆ พอที่จะห่อไส้ได้ค่ะ ได้แล้วเราก็นำไส้มาแล้วเราก็ ห่อค่ะ ค่อยๆตะล่อมแป้งที่เรายังรีด ไม่บางอะค่ะ ตรงขอบๆเนี่ย มันจะสามารถยืดหยุ่นได้ค่ะ เราก็ค่อยๆ กดยืดเขา พอเขายืดออกมาได้เขาก็จะมาชนกันค่ะ คลึงอีกทีนึงเพื่อที่จะประสานรอยข้างล่างนะคะ เราก็จะปั้นแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดค่ะ พอหมดแล้วเราก็นำเข้าไปอบค่ะ ในอุณหภูมิเตา 160 องศาค่ะ 20 นาที พอครบ 10 นาทีแรกนะคะ เราก็จะนำถาดออกมาสลับถาดค่ะ เพื่อที่จะให้ความร้อนเขาทั่วถึงทุกลูกเลยค่ะ ในระหว่างที่เราอบนะคะ พอเวลาใกล้จะเสร็จเนี่ย เราจะต้องเตรียม ไข่1ฟอง สีส้มแล้วก็สีเหลืองมะนาวค่ะ ผสมกันนะคะ เพื่อที่เราจะได้ พออบเสร็จแล้วเราก็จะได้ทาให้เขาเป็นสีคล้ายส้มอะค่ะ
เราจะทาไข่นะคะ 2 รอบ ทาให้สีเขาคล้ายกับส้มเลย เพราะว่าบางทีเนี่ยสีเราไม่ได้แรงมากนะคะ เราก็จะทารอบแรกไป ปูพื้นไปก่อน แล้วเราก็ทาอีกรอบหนึ่ง พอทาแล้วเนี่ย เปี๊ยะของเราก็จะเหมือนลูกส้มมากขึ้นค่ะ จะมีความเงาด้วย แล้วเราก็นำเข้าไปอบต่ออีก 2 นาทีค่ะ เพื่อให้สีตรงนี้แห้งนะคะ วันนี้เราก็จะได้ยินเสียงฟ้าร้องไปด้วยนะคะ ฝนตกกระหน่ำเลยค่ะวันนี้ เมื่ออบออกมาแล้วนะคะ เราก็จะใช้สีเขียวค่ะ แต้มเป็นจุดให้เป็นขั้วของลูกส้มมาค่ะ แล้วเราก็ปล่อยให้เขาเย็นสนิทก่อนที่เราจะมาเติมใบนะคะ อันนี้เราก็จะมาเติมใบกัน ใช้ใบแก้วค่ะ นำมาตัดแต่งได้เลยให้เหมาะกับลูกส้มของเรานะคะ ให้ขนาดพอดีกัน แล้วก็เสียบลงไปตรงขั้วที่เราจุดเอาไว้เมื่อกี้นี้เลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ลูกส้มน่ารักน่ารักละ อันนี้เลือกขนาดนะคะ เลือกใบให้เหมาะกับลูกส้มที่เราอบมาได้ค่ะ จิ้มลงไปเลยค่ะ พอเราจิ้มเสร็จนะคะ เราก็นำไปแพ็คได้เลยค่ะ ตามใจลูกค้าเลย ลูกค้าอยากได้ 4 ลูก 3 ลูก 10 ลูก 13 ลูกอะไรได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้คุณเล็กขายเป็นลูกค่ะ อันนี้คือลูกส้มของเรานะคะที่เสร็จแล้วค่ะ น่ารักเนาะ ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ครูเล็กเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้ครูเล็กด้วยนะคะ แล้วพอมีคลิปต่อไปใหม่ๆ เราจะได้ดูก่อนใครเลยค่ะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ